สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
สวัสดียายชี
วันนี้อยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง
เบื่อเบื่อ
อยู่บ้านกับหลานหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ไม่เดินเบื่อเดินเบื่อ
เลี้ยงหลานค่ะพี่น้องวันนี้วันเสาร์ค่ะพี่น้องอยู่บ้านค่ะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันเสาร์ครับ
วันวันพุธ
วันเสาร์หนูไม่ได้ไปโรงเรียนไง
อยากได้มันโรงเรียน
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
เย้
พี่น้องพี่น้องเข้าหลานมาฝากค่ะพี่น้อง
เป็นหมด
เข้าหลานมาฝากวันนี้ยายว่าบ่ได้ไปใส่บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปเลยถ่ายถ่ายเอาหลานหน่อยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหมด
เลี้ยงหลานอยู่บ้านค่ะเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
เป็นหมด
อาทิมาอาทิชาติอยู่ไหนอะ อยู่ไหนลูก นั่นอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่นะ
มีเกี้ยวลงมาด้วยหรือเปล่าสีชมพูอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
กับพี่มิ้วไปกับพี่มิ้วไปพี่มิ้วมานะลูกนะนะพี่มิ้วตื่นแล้วไปกับพี่มิ้วมา
ฮะ ฮะ
พี่มิ้วนะลูกนะ พี่มิ้วอยู่
ไม่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนอ่ะเอง
แค่นี้ไงพี่มิ้วอยู่ข้างบน
เออเออ
ยังไงย่ากำลังถ่ายคลิปมาคุยกับ เอฟ ซี ก่อนว่าวันนี้หนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือมาหาย่า
เอฟซีเหรอ เอฟ ซี
คร
ไปัซื้อไก่เหรอ
บ ไม่ใช่ ไม่ใช่กับ เอฟ ซี
อันนี้ ซื้อไก่เหรอ
ไม่ใช่
ซื้อไก่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอฟซีซื้อไก่เหรอ
เอ อพี่น้องฟังแน่ละฟังร้านข่อยบอกแน่ล่ะ โอ้ยเนาะ
ไม่อยากไปเอาอันนู้นก่อน เอาอันนู้น เอามาตั้ง
ไหนเอาจะอ่านเหรอ มา มามามาย่าทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่านเอง
มาลากมาเอออ่านเลยอ้าวใครอ่านได้ เก่งเก่งอ่านเล
แต่ว่าไม่อยากตั้งก่อน
ย มาย่าตั้งให้อ่านแล้วลูกนะ
ตั้งอันนี้
นี่ไงย่าตั้งให้
เดี๋ยวไม่ตั้งให้ตั้งเองเดี๋ยวตั้งด้วย
ก็จะล้มไงล้มไง อืม
ตั้งเลย
ตั้งเลยตั้งเลยพี่น้องพี่น้องงานข่อยเด้อนี่เด้อ
ตั้ง
นี่ไงนี่ไงได้แล้วนี่อ้าว
นะ
อ่านดี
อันนี้ที่อันอัน
อนุบาลเตรียมอนุบาลค่ะพี่น้อง
อันอันนี้ใช่ เอ บี ซี เหรอ
ใช่ลูกใช่นี่ไง นี่ไงเอง
A
อ่านเลยพี่น้องงานข่อยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
B C D เล่น
อืมอ่านเลยลูก อ่าน เห็นกับหลานแล้วพี่น้องมันนี้เด้อยายบาทบ่เดี๋ยวไปใส่เลยอยู่บ้าน
ข้าวตายเหรอข้าวตายเหรอ
ไม่ใช่นี่อ่านมาจากตรงนี้นี่เอ อ่านมาเลยอ่านก็ไก่ก็ได้ก็เอ้ยก็ไก่นี่
ดู หนึ่งเดินเดิน
ให้พี่มิ้วมาสอนพี่มิ้วอ่านได้
หนึ่งเดินงั้นดูตาหาก่อน
คุณครูสอนว่ายังไงลูกเนี่ย
A B C D D E G
อืมคุณครูสอน
Q R J Q R D
คุณครูสอนเนี่ยลูก
ใช่
เตรียมอนุบาลค่ะพี่น้อง
อันนี้ใครเอาชอบเหรอ เอาชอบบอก
ไม่ใช่อันนี้ของ ของแม่มดซื้อมาให้หนูไง
แม่มอนเนี่ยคนนี้ใครใคร
นะอ๋อ
ใครอ่ะ
ออมชับออมชับ
เหรอชอบเหรอ
ใช่
ชอบเดินเหรอ
ครับ
ไม่ใช่แม่เหรอ
ครับ
ไหนแม่อ่ะแม่แม่
แม่ไม่มี
ดูก่อนแม่ นี่ไงไอ้ขี่รถตู้อยู่
ไอ้ขี่รถตู้อยู่
นี่ไงแม่
อืม
แม่ หิวนม
อ่านไปดู
ไม่หิว
ก็เออ ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ขอขวดอันนี้ขอไข่นี่ขอไข่
อ๋อก็ไก่ข้างในอยู่ไหน ไหนไหน
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายเข้านาอ่าอ่าย่าไม่อ่านย่าไม่อ่านหนูอ่านเองหนูเก่งหนูเก่งอ่านเองอ่านเอง
เฮ้ยไม่เอา ใหญ่ เลยก็ไก่
พี่น้องเอ้ยงานยายวาดเด้อค่ะเด้
ข้าวไข่อยู่ในล้าวเอาขวด
อ วันนี้ยายวาดไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อขอจะคลิปนะค่ะพี่น้อง้
ของเรา เอาวายเขานา
ถ่ายอยู่กับหลานค่ะพี่น้องเบื้องหลานข่อยเบื้องหลานข่อย
เนี่ยคุณครู
หลาน
คุณ คุณคุณขึงขังอ่ะ
เออนี่ไงขอคนขึงขังไหนล่ะ ไหนล่ะขอคนขึงขังอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะขอคน
นี่นี่เหรอ
นี่นี่ไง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 
คุณได้ขอ
นะ
ได้เหรอ นี่ไงหูเอาหู ภาษาวิ่งหนีเราเชิญร่างตี
โอ้เก่งเก่ง
เออเจอทุกกัน
เก่งมาก
เออจริงเถอะอันนี้เอาใช่ไหมเอาใช่
ใช่ใช่อมชับอมชับ
จำเดินเอาชอบทำอะไรอ่ะ เอาชอบทำอะไรอ่ะ
อมชับก็ไหนล่ะ
เนี่ย มันชอบทำอะไรอ่ะ
โอ้ อมชับจะไปโรงเรียน
เหรอ
ใช
แต่ตั่วนี้ตัวแม่น่ะ
อมชับจะไปโรงเรียน
นี่ไง
นี่แหละตัวแมทแหละนี่
ตัวแม่ก็ไปโรงเรียน
แปรงฟันแปรงฟัน
ตัวแม่เลี้ยงฟัน
แปรงฟัน
นี่ไงย่าไป
ฮะ ไหนไหนไหนย่าดูสิ
นี่ไงย่าไปวัด
อ๋อย่าไปวัดโอ้ยมีย่าไปวัดด้วยพี่น้องเอ้ยหลานไป
แล้วมีวัดตรงไหนที่พระ
อืม โอ้มีพระนี่มีพระ
แล้วที่ไปไว้สวนมนต์กับ
ย่าสวดมนต์เหรอลูก
เด็ก
อืมมีเด็กด้วยเนี่ยเด็กตัวนี้เด็กตัวนี้นี่
อันนี้น้องเมส
อันนี้น้องแมทอันนี้อันนี้มีพระด้วยสวดมนต์เหรอย่าไม่สวดมนต์ เสียงใคร
ไม่มี
ทำเก็บขยะ
อันนี้คืออะไรว่าวเหรอ
พี่น้องพี่น้องนี่คืองานว่างเด้อค่ะเด้ออดสามึงเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ว่าวเหร อย่าอันนี้ว่าวเหรอ
ใช่ลูกว้าวว้าวว้าว
เขาเล่นว่าวเหรอ
ครับ
อย่าหิวว่าวมาด้วยนะ
ครับ
จะเลือกอันไหนดีไม่เอาข้างบนดีกว่า
อ่านดีๆเริ่มมาจากกอไก่นู่น
เอเอ๋ยก็ไก่ ก็เอ๋ยก็ไก่ อไข่ อยู่ในล้าวขวดของเรา คอควายไหนคอควายไหน
เขาก็ไปเขาพี่น้องเตรียมอนุบาลเขาก็ไปเขาโรงเรียน
ไม่อยากฟอ คอควายเข้านา
ครับผมเก่งมาก
ไหนคุณคุณไหนคุณไหน
เก่งเก่งเก่ง
ไหนต้องหาอดทน
นี่ไง คอควายอันนี้คอ
เออ
คอควายแล้วก็คอระฆัง
อันนี้
นี่คอระฆังอันนี้ครับ คอระฆังข้างฝาชอช้างนี่ไงลูก
อันนี้ตา
อันนี้ททหารอย่าเพิ่งข้ามไปสิลูก
ตา ตาหารอดทน
ทำท่าแบบไหนทหารทหารทำท่ายังไง ต้องยืนตรง แพ้เอาอย่าไปต้องไปดูเขาหรอกมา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 
เสียง
พี่น้องพี่น้อง
รถเหรอ
<laughs> ยิ
ลูก้
ว จากหน้าที่แล้วพี่น้องเอ้ย
คุณครูสอน A B C
ขอลงคลิปด้วยค่ะเด้อสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อฝากกดติดตามยายวาดด้วยค่ะเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ
อเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในล้า ขอขวดของเราขอไฟ
แนทสวัสดีค่ะ
เข้านา
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
อ่านกา